เด็กกลุ่มหนึ่งแต่ว่าตัวแทนของเด็กกลุ่มนั้นนะคือมานะแมน นะฮะเป็นตัวที่แบบว่า ช่วยเหลือทางบ้านแล้วก็เจอปัญหา แต่หนักกว่านั้นปุ๊บเนี่ยคือ พวกเราจะมีกรรมเนาะแต่ว่า มีวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาได้รู้ว่ากรรมเขาอะแท้ๆที่มันทำอะไรไม่ไม่ work อะ มันไม่ได้เป็นเพราะเรา มันเป็นเพราะกรรม กรรมมันคือการกระทำแต่ว่าแต่เขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีพวก the gang คอยช่วย support นะฮะแล้วก็มีพวก อ่าพวกเพื่อนๆคอย support นะฮะลองลองดูแล้วกันว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม
ต้องสู้ชีวิตขนาดไหนคะน้องนาย
สู้มากครับชีวิตสู้กลับตลอดแต่เราก็ไม่ไม่ยอมแพ้
เดินได้
<laughs> นะครับก็คือ
เออ
มันมันจะเป็นเรื่องราวของคนหลายๆคนที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงอะนะแล้วก็แบบต้องทำงานต้องมีหน้าที่ต้องดูแลต้องมีครอบครัวต้องมีเพื่อนฝูงที่ต้องคอยแบบเออเราดูแลตลอดเนี่ยแต่ทีเนี้ยกำ หนังเรื่องนี้มันกำลังบอกว่าถ้าเราแบบ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆความตั้งใจเราอยู่ตรงไหนวันหนึ่งมันจะโชว์ความสำเร็จให้เห็นแต่ที่สำคัญเนี่ยคือเราได้กำลังใจ support จากคนรอบข้างเราจากครอบครัวจากเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นแรงที่ทำให้เราขับเคลื่อนแล้วยอมแพ้ไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นเป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วผ่อนคลายอ่ะมันมันมีมันมีเรื่องจริงอยู่แล้วก็มีความสนุกสนานที่เวลาเราเข้าไปในโรงเนี่ยเราจะได้คลายเครียดมีทั้งตลกดีตลกร้ายมีทุกอย่างเลยนะแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนก็คือแบบ ระดับตำนานของประเทศนะแล้วก็มาร่วมงานกันเจอกันทุกคนก็คือสนุกสนานมาก
จะได้เห็นเรา comedy
ใช่ใช่
ในแบบไหน
ใช่ครับมีจังหวะที่พี่นุ้ยกับทีมอาไทยกันนี่แบบเตรียมตับให้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูครับผม
เออ เออ
ใช่
แต่แบบตอนในในฉากมันจะต้องมีสดแน่ๆจากพี่พี่เขารับมือยังไง
ก็ ทำใจครับ <laughs> ทำใจคือติดตามทุกคนมาตลอดอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ก็มีมีมีเลยบทไปเยอะครับแต่ว่าสนุกสนานครับผมแล้วก็แบบเออสนุกสนุกมากตอนถ่าย
รับมือกับพี่ๆเขายากไหม
จริงๆนายหนักใจคนคนไหนมากที่สุด หนักใจคนไหนมากที่สุดพอเห็นปุ๊บแล้ว
หนักใจคนไหนมั้ง
กลัวกลัวมุกคนไหนที่จะลอยมามากที่สุด
คือแบบหน้าไปแล้ว ห้ามใจให้ขำไม่ได้
ก็ก็ก็ดูทุกคนอยู่นะเพราะพี่มีพี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วย
โหดโหด แต่วันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มา
เออ
มีแม่ตักด้วยชอบเวลาเข้าฉากกับพี่หนุ่ยมาก
ครับ
ดูใส่อารมณ์จริง
เอาก็คือเอาพล็อตมาจากบ้านเลย
เอ่อจะเล่นกันให้สมจริงเหมือนจริงที่สุดแหละครับ
เออ หรือเอาความในใจมาเล่นในหนังคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
อ่ะ character ของของน้องนายเป็นยังไงเลย
ครับผม ก็เป็นเป็นเป็นคนที่แบบตั้งใจตั้งใจทำอะไรแบบต้องทำให้ได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วก็เออเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้อะไรผิดอะไรถูกรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ว่าเราทำแต่สิ่งดีๆเราเชื่อว่าสักวันเนี่ยการทำดีหรือว่าการความพยายามเนี่ยมันจะโชว์ผลให้เราเห็นเองเนี่ยนะครับผม
อ่ะ เพื่อนเพื่อนพี่จ๋า
อ่ะคนไหนอ่ะอ่ะอ่ะน้องนายแนะนำอ่ะอ่ะ
นะจ้ะ
น้องนายแนะนำ
ครับ
แนะก่อนอ่ะ
แก๊งเพื่อนเพื่อนเราหน่อย
ครับผมก็มีจ้านะครับแล้วก็น้องออมเล็ตซึ่งเล่นเป็นเรื่องแรกใช่ไหมการแสดง
ลูกทีมเรา
ใช่ค่ะ
เรื่องแรกของเราแล้วก็มีอาไทยมีกัสมีพี่นุ้ยครับผมแล้วที่วันนี้ไม่มาก็มีมีแม่ตั๊กแล้วก็มีพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วในเรื่องก็จะมีเอ่อ รับเชิญที่แบบ
เยอะแยะมากมาย
มา
เยอะแยะมากมายใช่ครับผมใช่ใช่
และอันคือเรื่องนี้ไม่มีนางเอกหรือว่า
อุ้ย
เอ้ย
ว้าว ตรงข้ามเหรอ
ตัวละครลับเลยเหรอ
เออไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นนางเอก
ก็ถึงขนาดเนี้ยถึงตกใจมากเลยเอาอยู่ดีได้รับบทดี
รู้ตรงนี้เลยเหรอ
เพิ่งมารู้พร้อมกับทุกคนวันนี้
เอ้ย
นักแสดงนำหญิงเลยอ่ะ
นำอ่ะถ้าหนูไม่นำตอนนี้ก็คือแม่ตั๊กแล้วอ่ะ
น้องนายต้องเลือกแล้วนะ
นั่น ใช่อ่ะ
เอออ่ะคุณจ๊าเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานในครั้งนี้
โอ้โหเฮ้ยเอาจริงๆการร่วมงานอะตอนแรกอะเก่งที่สุดคือน้องนายเพราะว่าเขาดูแบบสุขุมอะดูแบบเขาว่าแตกต่างจากพวกเราเยอะเลยนะคะ
แต่พวกเรามันเป็นยังไง
จริงๆอะพวกเราอะมาในไลน์กลุ่มเดียวกันมีเขานี่แหละที่หลุดจากไลน์กลุ่ม
อ๋อ
และบางทีแบบเราเล่นอะไรอะคือเราคิดว่าอันนี้เราตลกแน่แต่หันมาที่นายนายแบบ
เออ
ฮะ
อ่า
แล้วไปไงต่ออะไรเงี้ยเออมันก็จะมี feel แบบธรรมชาติในหนังอะเยอะมาก
แล้วเราดึงเขาเข้ารายกลุ่มได้ตอนไหน
ตอนโอ้ไม่อยากจะพูดเยอะ
เฮ้ย
เขาไปแค่ซีนเดียวเจอกันซีนเดียวซีนที่สองเขาเป็นหัวหน้าไลน์กลุ่มไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
จริงๆละลายพฤติกรรมยากไหมอ่ะ
กลมกลืน
ไม่ยากจริงๆอะพื้นฐานก็เป็นคนตลก
อ๋อเราเริ่มเข้าหาเขายังไงคะ
เป็น อุ้ย
อุ้ย ไม่เอาหมายถึงแบบต้องร่วมงานกันละละลายพฤติกรรมอะไรอย่างงี้
พี่ออกอากาศได้พี่ออกอากาศได้
ค่ะ
พี่ออกอากาศได้
วันแรกเราเข้าหาเขาเลย
วันแรกเลย
วันแรกเลย
เออ
ไม่มีห่วงตัวเลย
วันแรกไม่มีการพูดด้วย
เอ้ย
อ่า
ใช้ร่างกายใช้ร่างกาย
กิริยาเนี่ย เรือนร่าง
ใช่
ไม่มีเชิงเลยเหรอครับคุณจ๊ะ
อืม
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เออ
รุ่นนี้ต้องรักนวลเสนอตัว
เออ เออ
นายนายตั้งรับทันไหมคะ
เอาจริงๆนะนอกจากตอนแรกที่บทเขียนมาว่าทำงานกับทีมพี่ยอดแล้วพระเอกตีลังกาเก่งต่อมาคือนางเอกคือจ๊ะ
อ่า อ่า
อ่าเราเลยแบบโอเคแล้วก็
ที่ตอนนี้จะเชื่อเลยว่าเป็นนางเอกใช่ไหม
ใช่สิ
ตัวละครลับ
นางเอกไง อยู่แล้ว
โอ้ยที่ที่ผู้กำกับผู้กำกับผู้กำกับ ยังไง
เนี่ย
ใช่
พอพอพ่วงกับบอกนางเอกคนลุกไปทั้งตัวแล้วอะ
เออ
แอร์เย็น
แล้วต้องกลับไปเพิ่มค่าตัวอีกแล้วอะ
เอ้ย
เพิ่มกับเพิ่ม
แสดงว่าเรื่องที่แล้วเราทำได้ดีเรื่องนี้เลยได้เลื่อนขั้นเป็นนางเอก
ไม่ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
อ่ะพูดนิดนึงอ่ะพูดนิดนึงอยากฟัง
รอเข้าไปดูเหอะ
เออแสดงว่าต้องมี love scene นี่ถ้าเราเป็นนางเอกอ่ะ
เออ
เฮ้ย
มีไหมเนี่ย
เจอเป็นแม่นุ้ย พี่นุ้ยกับแม่ตั๊ก
มี ไม่มี
ใช่ค่ะเป็นคู่นี้คู่หนูรอดตลอด
วันๆหาแต่งานทำไม่มีเวลา love scene แล้ว
คือเรื่องเนี้ยเอาพูดตรงๆทำงานเพื่อผู้ชาย
เออ
โอ้โห
โอ้ย
ค่าตัวไม่เอา
มันมัน relate จากชีวิตจริงหรือว่ายังไง
ค่าตัว
อะไรนะ
มัน relate กับชีวิตจริงของจ้าเหรอ
มันเอามาจากชีวิตจริงหรือว่ายังไง
ข้ามไปออมเล็ตไป
เอาเลย
อันนี้ต้องเปย์ต้องเปย์
เออ
เออ
อ่ะพี่นุ้ยพี่นุ้ยเป็นไงคะเรื่องนี้
เอาพี่นุ้ย
สนุกสนานกับน้องๆเนี่ยแล้วแล้วแต่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
พี่นุ้ยขยับไปนิดนึง
อันนี้ก็คือแบบรวม ครับพี่ มีคุณต้อมมาด้วยผู้กำกับมาด้วยนะฮะมันก็รวมทั้งตลกเหมาตลกไก่
เสียงไม่เข้ามาอ่ะ
ตลกใหม่ตลก ก็รวมกันไป แล้วก็ส่งเสริมน้องๆกันด้วยหลายๆคนนะฮะเจเนอเรชันนี้เขาก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเราก็อยู่ในกลุ่มเขาด้วย ก็เลยกลายกลายเป็นเด็กๆหนุ่มๆไปด้วยเนาะ
เล่นเล่น
อันนี้ก็เล่นเป็นน้องสาวผม
เออ
เออ
เป็นน้องสาวจริงๆก็พูดสุพรรณ
เออ
เออ
อ่า
จริงๆต้องพูดเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเออสอนเป็น
เน้อเน้อหน่อย
ซึ่งยาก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 ใช่ไหม
คนสอนพี่หนุ่ย
ฮะ
ต้องฝึกไหม
ยากใช่ไหม
ไอเขาไม่ยากนะผมน่าจะยาก
เล่นกับเมียตัวเองด้วยเป็นไง
โหมีความสุขมากเลย
สุขยังไงสุขยังไงให้บรรยายมองกล้องตรงด้วย
ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันวันๆทำงานร่วมกันอุ้ยไม่อยากให้จบเลยหนังเรื่องนี้
อ่า
อยากให้มีภาคสอง
เออ เออจริงๆเล่นก็คือเล่นเล่นแบบเอาชีวิตจริงมาเล่นหรือตามบทครับหรือว่าไง
อยู่ด้วยกัน ชีวิตจริงเลยนะในเรื่องนี้เหมือนชีวิตจริงจริงๆก็คือพอเลิกงานเสร็จปุ๊บค่าตัวให้เขาแค่นั้นเองนี่คือชีวิตจริง
ยังไงบ้าง
นะแต่ถ้าอีกในหนังก็คือในหนังอีกแบบหนึ่ง
อ่าแล้วพอเล่นกันแล้วมันแบบว่าอินพไวไปเยอะไหมครับแบบว่าเพิ่มเติม
อุ้ยแรกๆก็กว่าจะเข้ากันได้จะทำใจลำบากนะเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยสนิทกันมาก่อน นะ
ตอบเป็นดารามาก
เราตามบทแต่เขาว่าเล่นไม่ตามบทเท่าไหร่
ตอบเป็น อ่าทำไมอ่ะเล่นจริง
เล่นจริงเจ็บจริง แสบจริงด้วย
เขาเขินเราไหมเขาเขินเราไหม
ฮะ
เขาเขินเราไหมคะ
เราจะเขินเขาเขาไม่เขินแล้วพี่ตั๊กเขามืออาชีพอยู่แล้ว
เออแล้วอย่างน้องนายเราต้องละลายพฤติกรรมไงเราเป็นตลกตัวพ่อ
อืม อ๋อน้องนายเขาก็มาแบบว่าถ้าเป็นตลกเขาก็เรียกว่าตลกเอ่อหล่อๆนะครับแต่ว่าความตลกมันก็จะบวกกับความหล่อความคนคนหล่อมาทำตลกนี่น่ารักนะ
อ่า
ลองลองลองเข้าไปชมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็หลายช่วงหลายซีนตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะน้องนายก็จะมีความตลกอยู่ในตัวหมดเลยเรื่องมันจะพาไปให้ตลกเองเลยครับผม
อ๋อเห็นเรื่องแรกเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วตรงกลาง
ลูกอ่ะ
ก็ตอนแรกกดดันมากๆเลยค่ะพอได้รู้ว่าแบบโหพี่นักแสดงคือแบบมืออาชีพแบบ คือ
ว้าวว้าว
อย่างแรกเลยนะคะก่อนที่จะคิดอย่างอื่นคือต้องเตรียมใจกั้นขำค่ะเพราะว่า <laughs> พี่ๆเขาแบบพี่ๆเขาฮากันมากเลยค่ะแล้วจะขอชมเลยว่ากองนี้นี่คือน่ารักกันมากๆเลยค่ะพี่ๆนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่
เกรงเกรงใครที่สุด
เกรงทุกคนเลยค่ะเพราะว่านี่แบบยังไม่เคยเจอใครมาก่อนเลยค่ะแต่ว่าทุกคนก็น่ารักมากแล้ว
พอทำงานกับพวกพี่เราอยากกลับมาร่วมงานอีกไหม เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเราเล่นเราเล่นเราเล่นเรา
แป๊บนึง ถ้าไม่ถ้าเอามาเอกจะสตันสามวิเงี้ยพี่ว่าไม่ไม่อยากแล้วล่ะ ถ้ามันถ้าอยากมันต้องพูดเลยเพราะทุกคนก็รอรู้คำตอบว่าอ่ะเทคสองเราอยากกลับไปร่วมงานกับข้างหลังเราไหม
ร่วมค่ะร่วมค่ะร่วม
อ่าสบตานิดนึงอ่ะพี่ตาเออ
เกินน้ำลายกันเป็นแถวแล้ว
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนน่ารักกันหมดนะคะแล้วแบบจะเหมือนแบบยิ่งแม่ตั๊กด้วยค่ะวันนี้แม่ตั๊กไม่ได้มาด้วยคือคนแรกที่หนูเจอเลยแล้วแบบแม่ตั๊กตลกแล้วก็น่ารักมากแล้วแบบพี่ๆทุกคนเลยค่ะน่ารักกันหมดเลยก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะยิ่งพี่ตั๊ก
ครับลูกจ้า
อ่ะมาอาไทยอาไทยค่ะ
อ่ะมาคู่อ่ะคู่จิ้นน่ะ
จริง
ไป
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ติดอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
สนุกมากครับ แล้วก็ได้ได้ร่วมงานกับพี่ต้อมครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่ากลับระลึกเราร่วมงานกันมาสักสักพักแล้วใช่ครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีครับ
อืมใช่แล้วทุกคนก็เหมือนกับพี่ๆน้องๆเราอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้วติดตามผลงานกันอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ยิ่งมาเล่นด้วยกันก็ยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่
ใช่แต่เพิ่งเคยเจอพี่นายครั้งแรก
อืม
เออนี่นี่พระเอกเรา
ก็ฝากน้องใหม่ไว้ด้วยนะสองคนเลยทั้งอาไทยก็เป็นตลกรุ่น
ครับผม
generation ใหม่
ครับผม
น้องกัตนี่ก็กำลังมาแรง
ครับ
นะเขาเป็นอยู่ในโซเชียลด้วยแล้วตอนนี้ก็อยู่ในทีวีด้วยนะครับฝากบอกไปเลยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อะไรมาดูเยอะแยะมากมายฝากไปเลยน้อง
อยากเดี๋ยวชวนเลยฮะเดี๋ยว
มี
จัดไปเลย
ฝากด้วย
ใครบ้างอะ
จัดไปเลย
แปดสิงหามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาติมอาตออาเฮียอาปู่ลูกปุ่นลูกแป้นประแช่มประชอยดูนิดดูหน่อยดูอีดดูแอดบ้านมือปืนดูปืนมือมีดนะฉับนะเฉิบนะเกิบนะกิ่งลูกจุ่มประขันตะพุ่งยายแผ่นนะแผ่นยายพุ่มตะพุ่มยายชวงล่วงยายหายยายไทยยายบอลนะบ๊อบยายบิ้งเด็กเล็กๆมีน้ำจุกน้ำโกนน้ำร้อนน้ำเปียงต่ำน้ำเตี้ยไอ้แดงไอ้ดำไอ้เขียวไอ้ขาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมจะโย อย่าลืมซื้อ
พี่ขอเริ่มใหม่ได้ไหมเมื่อกี้พี่ลืมกด พี่ลืมกด
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
โอ๊ยไม่มันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่มันมันเป็นภาษาวันเวย้อนสอนเดี๋ยวตำรวจจับ
เอ้ยมันเก่าแล้ว
จริงๆพอมาร่วมงานกับน้องนายเป็นไงบ้างกังวลอะไรหรือเก่งตรงไหน
แรก ๆ เราอาจจะตื่นเต้นเขาครับ เพราะเราเคยเห็นเขาแต่ในทีวีอะไรเงี้ยครับผม
อืม ใช่
แล้วก็แต่พอได้อยู่กันสักพักก็ก็กลมกลืนจากเป็น
กลมกลืน กลมกลืนเท่ากับอธิบายอะไรขยายความ
เออเราเริ่มมีความเป็นเนื้อเดียวกัน เริ่มจากพี่น้องเริ่มกลายเป็นเหมือนในบทเราเริ่มเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อ่า
บางเรื่องเราก็คอยให้กำลังใจกัน
อืม
บอกเฮ้ยนะต้องสู้นะ เรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนก็ต้องบอกเฮ้ยนะ
นี่พูดถึงเรื่องอะไร
พูดถึงเรื่อง
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง ผมพูดในเรื่องนะพี่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้อง
อย่าร้อนตัวดิ
แป๊บนึง ตัดไปที่ตัด
ไม่ใช่
ในบทหนัง
ตัดไปที่
ผมพูดในบทหนังนะ
ไม่ตัดไปที่พุ่มกับก่อนอันนี้คือเรื่องจริงหมดเลยเหรอ
ในเรื่องก็มี
ใช่ใช่
เอาเรื่องจริงมาทำหมดเลย
คือเราเรื่องบางเรื่องอ่ะ มันจะผ่านยากแหละ
อาชงอาชีพ
เรื่องไหน
แต่
ต่างๆ
อาทิ
แต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเราคอยให้กำลังใจอ่ะ
อืม
มันจะผ่านไปได้
อ่า
อาทิเรื่องไหนบ้าง
อะไรนะฮะ
อาทิเรื่องไหนบ้างที่จะต้องมีเพื่อนแล้วผ่านไปพร้อมกัน
มัน มันก็มีเยอะอย่างอ่านเรื่องบางเรื่องเรามีประสบการณ์ผ่านมาก่อนเงี้ย
อืม
เราก็คอยให้กำลังใจเขาได้
ครับ
อ่าเรื่อง
วันอ่ะวันที่เราแบบว่าเราเจอปัญหาเขาก็อยู่ข้างๆเรา
อ่า
วันนี้ วันนี้เราก็อยู่ข้างๆเขาแหละ ครับผมมานะนะมานะนะมานะกับกับผมนะ ไม่เกี่ยวกับพี่นายนะ
อืม
ในเรื่องนะ
ในเรื่องนะมัน
ครับ
อ่า
เฮ้ยแต่ในเรื่องเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งนะที่ไปสมัครงานนะ
ผม ครับ
แล้วเขาดูโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษอะแต่เราแบบพูดไปสอนวินัยเล่นอะ
ครับ ครับผม
มุกอะไรนะที่สอนไป อะไรนะ
แมวใช่ไหม
ผมสอนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว
โมโปอะไรนะ
ตอนอะไรวะผู้กำกับยืนยิ้มนะ
อ๋อ
อะไรอะเขาถามอะไรอะแมวอะไรนะ
แมว cat แมทเสือเสื้อโค้ทเรือโบ๊ททั้งขาวแบทและหนู
เออ เออ
คนนี่แมนแผนที่แมปแคปนี่ปูพริกหมูคูทีสฟิตปลาหมวก
อ่า
hat มาฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมา งู snake egg ไข่ไอตา เพนปากกา book หนังสือมือนี่ hand
แม่
อ่ะ
ห้องแบบนี้
เที่ยวเลย
ครับผม
ต้องไปดูในหนังนะต้อง
ครับผม
ใช่ครับมาให้กำลังใจมานะกันครับผม
บทยากมากเลยเนอะ
ครับ
แล้วเราต้องมีอะไรยาวๆแบบนี้เยอะไหมในเรื่อง
อย่างนี้ต้องคล้องจองกัน
มีมีมีบ้างครับมีบ้างมีบ้างมีบ้างครับ
สอนผมบูด้วยนะ
อะไรนะ กับกับคิวบู
สอนผมบู
สอนบูเลย
ใช่ครับ
เอายังไงอ่ะ สอนยังไง
ใช่ผมตีลังกาตีรังผึ้งรังนกผมตีหมดนะ
เฮ้ย
อุ้ยมันไม่เห็นภาพมันต้องมี insert
มีหมัดมีหมัดเมาด้วยหมัดเมา
ใช่ครับมีหมัดเมาด้วยครับผม
เออผมใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ตีลังกาได้ไหม เออดูถอยไปในลูกนะ
เอาเลย
จริงเหรอ จริงจริงจริงจับภาพเลยนะ
ครับจะนับหนึ่งถึงเช้านะครับ
หนึ่งสองสาม
เลยนะครับ รันเวย์รันเวย์รันเวย์
ระวัง หนึ่ง
สองสาม
อ่ะในเมื่อน้องนายเห็นแล้วว่าตียังไงอ่ะขยับแต่น้องนายต้องทำได้ เราเห็นแล้วน้องนายต้องทำได้ลูก
คือคือในเรื่องเนี่ยมันมีสลิงผมเลยกล้าไง
ตากล้องบอกไม่เห็นกล้องใหญ่ไม่เห็น
โอ้โห
คือในเรื่องมีสลิงเราเลยกล้าแต่ถ้าไม่มีสลิงเราก็ใจสั่นๆนิดนึง
แล้วพี่ไม่กล้าให้ผมทำทำไม
เราเป็นอาจารย์ไงเราเป็นอาจารย์เขาไง
นายนับถือเราเป็นอาจารย์
ว่าเป็นเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของเรา
ครับผมแต่ไม่โกรธอะไรผมนะ
จริงๆมีตีลังกาหลังด้วยนะ
เฮ้ยตีกลับกลับหลังนี่ได้ถึงสามตลบเลยนะ ตึ้งตึ้งตึ้ง
เอาเป็นว่าไปรอดูใน เดี๋ยวจะหมดความตกใจกันไหม
พี่ต้องจริงๆพี่ต้องก็แอบตีลังกาด้วยเหมือนกันเขาคอยโค้ชเขาคอยโค้ชพวกผม ใช่ใช่
ไอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตัวอย่างออกแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้แบบว่าช่องทางออนไลน์นะคะตัวอย่างบอกพรุ่งนี้
เป็นตัวตัว teaser ฉบับเต็มที่ทุกคนจะได้เห็นเรื่องราวว่าเอ้ยในเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวฝากคนติดตามกันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ครับผม
เข้าวันไหน
เข้าวันที่แปดสิงหาคมวันแรกครับ
แปดเดือนแปด
ใช่วันที่แปดเดือนแปดครับเลขนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับยังไงก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากทางช่องสามด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook ต่างๆแล้วก็ทุกโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีการให้จองล่วงหน้าด้วยเช่นกันแล้วก็เราจะมีกิจกรรมที่เราจะมีไปเรียกว่าอะไรเหมือนไปเจอผู้ชมด้วยนะครับก็ฝากติดตามข่าวสาร
คนทำงาน
ใช่ครับผมใช่ครับ
ร้อยล้านไหมคะ
ต้องเกินต้องเกิน
ต้องครับว่าไงครับ
ร้อยห้าสองครับ
มีมีไปบนอะไรไว้ที่ไหนไหมคะสายมูสายมู
โอ้โห นี่พูดตรงเลยสายมูนี่ต้องไว้ใจจ้าเพราะขนาดแค่ไปบวงสรวงยังไม่ได้บนอ่ะยังได้พูวิลล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปอีก ไปบน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยไม่เป็นไร
พูดเลย
ไม่เป็นไร
ผมพูดเลย
ที่แคบมันก็ตีได้ไทย
เก่งอ่ะทำไมเก่งนั่นคนจะเล่น
อ่ะแป๊บนึงเราถ่ายรูปลงก่อนครับผม
ไม่เขาบูจริง
อ่าภาพยนตร์แต่ชีวิตจริงทุกคนค่ะ